สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ จะพาท่านมาชม สวนเกษตรหรือว่าป่าอ้อย ป่าอ้อยป่ามันสำปะหลัง และสวนยางพารา ปลูกผัก ปลูกถั่วไว้กิน ครับ สวนยางพารา ยางพาราแล้วก็ สวนอ้อย มีถั่ว งามมากเลยนะครับ สวยไหมครับ